คลิปนี้เป็นแรนดอมนะคะทุกคนนะ หัวข้อก็คือว่า พลังบุญกรรมของคุณนะคะ ในช่วงนี้เป็นยังไง แค่ช่วงอิทธิพลนี้นะคะ แล้วก็คลิปนี้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ คำว่าแรนดอมก็คือว่าเป็นการสุ่มเข้ามาไม่ได้เลือกไพ่เอง ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ดังนั้น ถ้าไม่ตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็คือผ่านได้เลย ไม่ใช่เมสเสจคุณ ไม่ใช่คลิปคุณนะคะเออแล้วการที่ อ่าจะคอมเมนต์ที่ negative นะคะ ต้องบอกเลยว่าจะโดนแบนนะคะ เนาะ อ่ะ ขอ ใช้ไพ่เด็กนี้นะคะ กับการคอนทรีน พลังงานบุญกรรมของคุณช่วงนี้เป็นยังไง อ่ะ พอดีว่า พ่อหมอบูโน่นะคะไปอ่าเขาเรียกอะไรไปตะกุยตะกายไพ่เก่าออกมานะ สงสัยอยากให้ทำก็เลยจัดให้นะคะ พลังบุญกรรมของคุณช่วงนี้เป็นยังไงสำหรับผู้ที่ เข้ามาเจอ ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงนะคะ ก็คือคุณจะต้องกดออกก่อนแล้วก็คือเข้าใหม่ นะคะ บางคนคอมเมนต์บอกไม่ได้ยินเสียงมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า หลายคนได้ยินแล้วคุณไม่ได้ยินนะคะ ดังนั้นลองก่อนนะคะ เออ ลองก่อน ค่อยแบบว่านั่นเราก็ใจเย็นๆนะคะ ถ้าลองแล้ว ไม่ได้ยินอีกก็แสดงว่ายังไม่ถึงเวลาของคุณนะคะ เพราะที่ฉันก็พูดเสียงดังมากแล้วนะคะ อ่า อ่า เริ่มกันเลยนะคะ พลัง บุญกรรมของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ใช้วิจารณญาณนะคะ สาธุ เอาไพ่นี้ขึ้นก่อนเลยแล้วกัน ช่วงนี้เป็นยังไง อืม พลังบุญกรรมของคุณขึ้นมาถูกผูกมัดนะคะ เงื่อนไขบางอย่างนะคะ เออ แบบถูกผูกมัดหรือว่าเอาตรงคุณติดอยู่ในพันธนาการบางเรื่องอยู่ตอนนี้นะคะ เออเว้ยหัวข้อเราก็แรงอยู่นะ <laughs> ใช่ไหมหัวข้อเราก็แรงอยู่นะผลิบานนะคะ ผลิบาน energy ของคุณหัวใจกำลังพองโตนะคะ หรือบางคนก็ติดกับดักความรักก็ได้นะเออไม่ต้องคิดว่าให้มันเป็นเรื่องร้ายแรงอะไรนะคะ เป็นเป็นทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นพลังงาน stop นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณหยุดชะงักได้ไม่นานนี้เอง ความลับเกิดขึ้น อ่า เข้าใจแล้ว คุณอาจจะไปติดอยู่ในพันธนาการที่เป็นความลับ พูดไม่ได้ อะไรนะ น้ำท่วมปากนะคะ น้ำท่วมปาก มัน นี่คือคุณควรจะหยุดนะคะ กับการเข้าไปข้องเกี่ยวเรื่องนี้ อย่าเอาตัวเองไปพัวพันนะคะ หรือผูกไว้กับไม่ว่าจะเป็นรักทางเลือก รักสามเศร้า หรือไปรู้ไปเห็นอะไรบางอย่างที่มันเป็นความลับของคนอื่นอย่างเงี้ย อย่าไปต่อนะคะ เออ นี่คือควรที่จะหยุดนะ ช่วงเนี้ยพลังงานของคุณเครียดมากๆเลยนะคะ เออ คุณเครียดมากตอนเนี้ย ต้องบอกเลยคุณเครียดมาก นี่เป็นแรนดอม ขอดูหน่อยนะ ไพ่ใบนี้อยากจะสื่ออะไร ไพ่เด็กนี้อยากสื่ออะไรถึงคุณ นะ <laughs> หนึ่งห้าเดวิลขึ้นมา พลังงานกรรมขึ้นมาจริงๆ สมกับที่คุณอยากจะเช็ค ตอนนี้คุณอยู่ในพันธนาการที่อึดอัด อึดอัด เครียด ทุกข์ใจมากนะคะ อืม กำลังหยุด หกเหรียญ ต้องการความช่วยเหลือเหรอ คุณต้องการความช่วยเหลือนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งไพ่บอกให้คุณไปทำบุญนะ เอาตรงเลยอะ ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร หรือบางทีคำว่าเจ้ากรรมนายเวรมันเป็นสิ่งที่เราสะสมเรื่องที่ เครียดเรื่องที่ไม่ดีแล้วเราไม่เอามันออกไปจากชีวิตสักที คืออะไร คือความคิดของคุณนะคะ คุณไม่ได้เอาส่วนนี้ออกไป แล้วถ่ายเทสิ่งใหม่เข้ามาแทนนะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง เป็นพลังงานของแฮงแมน คุณจมอยู่กับตรงนี้นานแล้ว คุณต้องการใครสักคนมาดึงคุณออกไป หรือต้องการความช่วยเหลือ อืม สองถ้วย นะคะ เหมือนคุณแบบ คุณรอใครสักคนนะคะ บางคนรอแบบคู่แท้มาช่วยฉันออกไปซิ บางทีรอใครสักคนที่คุณแบบเรียกร้อง calling ความช่วยเหลือจาก higher self ของคุณก็ได้นะ เอ่อ แปดคทา อ่ะ มันมีคำแนะนำ ทำบุญหรือคุณขอความช่วยเหลือ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ คุณต้องขอความช่วยเหลือนะคะ ถ้าคุณติดอยู่ในเรื่องราวที่แบบ มันผุดขึ้น ถ้า มันไม่ใช่พลังงานที่คุณเจอตอนนี้ เลื่อนผ่านได้เลย คลิปนี้ไม่ใช่ของคุณ นะคะ คลิปนี้ไม่ใช่ของคุณ ใช้วิจารณญาณนะคะ เอามาดูซิคะ พลังบุญกรรมช่วงนี้ มีอะไรมาบอกคุณบ้าง ไม่ฟุ้งซ่านนะคะ ตั้งสติดีๆ สุขภาพดีขึ้น สุขภาพดีขึ้นนะ ถ้าใครทุกข์อยู่ อ่า อันนี้อย่าไปดูที่ตรงนี้เป็น negative อ่า อันเนี้ยหมอโบมองว่ามันเป็นการจบสถานการณ์ความเครียดนะ คุณจะจบกับบางสิ่งบางอย่าง คุณจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น บางคนเครียดเรื่องสุขภาพ ไม่ถูกโฉลกกับใคร มีใครสักคนไม่ถูกโฉลกคุณ หรือคุณไม่ถูกโฉลกใครนี่เป็นพลังงานเดวิล เจอคนเห็นแก่ตัวคนยากๆ หรือคนที่อยู่ดีก็ไม่ชอบขี้หน้าเรา เราไม่ได้ทำอะไรให้เลยอย่างเงี้ย ก็มีอิจฉาริษยาเราเกลียดเรา นะ หนึ่งใบสุดท้าย มีศักดาหมายความว่าอะไร คล้ายๆศักดิ์ศรีนะคะ เห็นคุณค่าของตัวเองอะ นี่คือไพ่ขึ้นมาบอกนะคะ ช่วงนี้คุณไปเกี่ยวข้องกับความคิดนะคะ แล้วก็การที่จบความสัมพันธ์นะคะ รวมไปถึงสุขภาพที่ต้องการการรักษาช่วยเหลือเยียวยา แล้วก็เรื่องอื่นที่ทุกข์ทรมานอยู่ อ่า ขอดูต่อนะคะ ไพ่อยากจะสื่ออะไรถึงคุณตอนนี้คะ เอาไพ่ขลังแล้วกัน ไพ่อยากจะสื่ออะไรถึงพลังงานของคุณตอนนี้บ้าง สำหรับผู้ที่บังเอิญเข้ามาเจอคลิปนี้เนาะ Bird เขาอยากจะบอกคุณแบบ เหมือน เคลียร์ energy อ่ะ เหมือนคล้ายๆตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ การกำเนิดบางเรื่องกำลังจะมาถึงคุณ การเริ่มต้นกำลังจะมา อสรพิษ สิ่งที่คุณพัวพันอยู่ มันเป็นพิษ มันเป็น toxic เอาบอกตรงๆเลยนะคะ มันเป็น toxic เพราะ Devil เราก็ชัดเจนแล้วว่ามันเป็น toxic นะคะ มันทำให้คุณเครียด ต้องระวังการถูกทำอะไรลับหลังอย่างมากนะคะ อ่า ร่วมมือ ก็ต้องมีแผนสำรอง บางทีไปทำอะไรร่วมกันกับใครก็อย่าเพิ่งให้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้นะคะ เออ คิดแล้วก็วางแผนรอบคอบดีๆ เพราะไพ่มันขึ้นอสรพิษ ถ้าคุณกำลังจะไปร่วมร่วมทุนลงร่วมหุ้นลงทุนอะไรนะคะ กับคนอื่นนะคะ เห็นไหมมีการจับมือแล้วมีการกัดมือเกิดขึ้น ถ้าคุณจะกำเนิดอะไรบางอย่างนะคะ เอ่อ มันโอเคนะที่ได้รับความร่วมมือ แต่คุณอย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไพ่บอกเลย อย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเฉลิมฉลองบางเรื่องในเรื่องของผลงาน การ สิ่งที่คุณริเริ่มเริ่มต้นนะ ได้รับความร่วมมือดี แต่มันมีบางอย่างที่คุณต้องควรระวัง ขอดูว่ามันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ คนที่คุณตัดขาด หรือคุณคนที่คุณพยายามจะตัดขาด นะคะ นั่นแหละเขาจะแว้งกลับมาอีก หมอโบไม่รู้มันคือเรื่องอะไร นะคะ อาจจะ กำลังเกิดขึ้นก็ได้ เพราะนี่มันเป็นเดวิล ระวังการแบบแก้แค้น การถูก ย้อน เป็นงูพิษนะคะ ถ้าเป็นความรัก หรือไม่ก็เป็นแบบหุ้นส่วนที่เราแบบไปเห็นว่าเขาโกง หรือว่าเรารู้ว่าเขาคิดไม่ซื่อแล้วเราเลิกคบกับเขา โดยที่มันขาดผลขัดผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระวังดีๆ มันจะทำให้ มี ไม่ต้องระวังดีๆ เราก็ไม่อนุญาต แค่เราไม่ได้เชื่อใจคนแบบนั้นนะคะ ทุกคนสามารถได้รับโอกาสเสมอ แต่คุณจะต้องรู้ว่าเป็นคนดีกับคนโง่ไม่เหมือนกัน รู้จักดีกับรู้จักนานไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ ขอดูว่าพลังงานศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ที่อยู่บริเวณรอบตัวคุณ เขาคือใครแล้วเขาอยากสื่ออะไรถึงคุณตอนนี้ อ่ะ บางคนนะคะ เป็น ปู่ย่าตายายหรือ Soul Family ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ นะคะ ช่วยคุณในเรื่องของอุปสรรค ขวากหนาม นะคะ ทางแยก Tower Energy รอบตัวที่ กับคุณตอนนี้ แน่นอนคุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะคุณเจออุปสรรคคุณเครียด เอ่อ มันเจอทางเลือกนะคะว่าคุณจะเลือกอะไรดีกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันทำให้เราต้องเลือกต้องตัดสินใจ นะคะ อืมต้องเลือกต้องตัดสินใจ พลังงานที่ อยู่กับคุณนะคะหรือว่าเป็นดวงจิตเขาคืออะไร เย็นชา บางครั้ง หมอโบเข้าใจคุณไม่ได้ใส่ใจนะคะถึงในเรื่องของ อ่า divine นี่หรือว่าพลังงานที่ดีที่เราควรจะได้รับคำนำทาง เหมือนคุณแบบตะเกียกตะกายอยากจะเจอทางออกคุณไม่รู้คุณจะเลือกทางไหนคุณรู้สึกแบบฟ้าสายฟ้าฟาดลงมาทีเดียวทำให้คุณรู้สึกว่า คุณโนสนโนแคร์แบบทุกอย่างรอบตัว นะคะ อืมมาดูว่า ถ้าเป็นนะคะ บางคนก็เป็นเจ้าที่ตายายบางคนก็เป็นแบบว่า อะไรนะ บรรพบุรุษของคุณ มาดูว่าเขากำลังบอกอะไรคุณ บอกอะไรคุณเหรอ Smart ต้องพลิกแพลงช่วงนี้นะคะ คุณถึงจะเอาชนะกับอุปสรรคได้ คุณต้องใช้สตินะคะ แล้วก็พลิกแพลงนะ อืม ถึงจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้นะคะ สิ่งที่คุณแบบพยายามนะคะ สิ่งที่คุณพยายามอยู่เนี่ย เหมือนแบบเบื้องบนนะคะ เขาได้รับรู้แล้วนะคะ กับความช่วยเหลือของคุณ แต่ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่ toxic คุณจะต้องพลิกแพลงสถานการณ์ให้ได้ อืม พลิกแพลงสถานการณ์ให้ได้ เนี่ย เพราะว่าคนที่เข้ามานะคะ เจอแบบพลังบุญกรรมของคุณเนี่ย ช่วงนี้แบบเกี่ยวข้องกับการถูกหักหลังใช่ไหม ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบ เขาเรียกว่า energy ของกรรม เราทำยังไงเราก็ได้อย่างนั้น ทำไมคุณถึงเจอพลังงาน toxic นี้ คุณไปทำอะไรไว้ คุณรู้ตัวอยู่นะคะ ดังนั้นใช้สติปัญญานะคะ แล้วก็แก้ไขให้ทัน คุณรู้ตัวอยู่ว่าคุณทำอะไร อ่า มันจะเจอในเรื่องของเฟกขึ้นมา บางครั้ง มันมีคำว่าเสแสร้งเข้ามา มันคืออะไร หนักหน่วง อืม คว้าดาว หมอโบไม่รู้ว่าคุณเคยเจอสถานการณ์นี้หรือเปล่า คุณอาจจะเคยแบบว่า ไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะ คุณอาจจะเคยเสแสร้ง หรือคุณอาจจะเคยนะคะ แบบพยายามที่จะแสดงออกอีกแบบนึง ให้ให้คนเห็นถึงตัวตนของคุณอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันเป็นความทุกข์ของคุณภายในนะคะ คุณไม่เป็นตัวของตัวเองเพื่อที่คุณจะได้สิ่งสิ่งนั้นมา อย่างเงี้ย คุณเคยทำอย่างนี้มาก่อนก็ได้นะคะ เออ สิ่งที่คุณควรปลดล็อกก็คือ คุณจะต้องถอดหน้ากากของตัวเองออกมา แล้วเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เนาะ ขอดูว่าเกี่ยวอะไรกัน คุณเป็นยังไง ขอดูพลังงานของคุณหน่อยสิ Energy ห้า เหรียญขึ้นมาเลยนะคะ บางคนก็ถูกแบบ ถูกหลอกถูกโกงมา ความรักก็ถูกหลอกนะคะ ไว้ใจใครก็ไว้ใจไม่ได้นะคะ เจอแต่คนเสแสร้งตีสองหน้าใส เออ มีแต่ปัญหาไม่ใคร ไม่มีใครให้ความร่วมมือหรือเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำนะคะ อืม บางครั้ง คุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะ ถ้าคุณวางแผนอะไร คุณจะทำอะไร คุณจะเป็นคนไม่ give up นะคะ สิ่งสิ่งนี้แหละ นะคะ มันทำให้คุณอาจจะมีศัตรูนะคะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ อาจจะเป็นบุคลิก ความมั่นใจไม่แปลก แต่คนเราบางครั้งเขาก็อาจจะไม่ชอบคำพูดบางคำพูด นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบต่อสู้ คอมเพลน หรือเป็นคนที่แบบ เอ่อ แต่คุณไม่รู้ว่าคุณไปเฮิร์ตจิตใจใครแบบไม่ตั้งใจอะนะคะ เกิดขึ้น อืม มาดูว่าสิ่งดี สิ่งที่คุณนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณก่อน ขอดูพลังบุญของคุณหน่อย พลังบุญของคุณเป็นยังไง พลังบุญของคุณ พลังบุญของคุณ แมงมุม <laughs> สองสอง กับดักนะคะ หมายความว่าคุณกำลังจะสร้างรากฐานให้ตัวเองนะคะ เออ คุณกำลังจะสร้างรากฐานให้ตัวเอง คุณวางแผนทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งนี้คุณจะได้รับความยุติธรรม นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ อยุติธรรมขึ้นมานะคะ แสดงว่าถ้าพลังบุญกลับกันคือคุณจะได้รับความยุติธรรม นะคะ ขอดู บางอย่างมันจะเป็นเกี่ยวข้องกับบางคนก็ถูกหลอกเป็นแบบ เป็นเครือข่าย เป็นโซ่ เขาเรียกอะไรนะ ถูกหลอกเรื่องเงินมาเยอะ เป็นขบวนการน่ะ คุณทุกข์ทรมานมากนะคะ อ่า จะเลิก จะปลดความทุกข์ได้ไหม คุณรอคอยที่จะออกจากความทุกข์ นะคะ รอคอยความยุติธรรม คุณติดกับแบบ คุณติดกับกับแบบว่า เอาตรงๆ คุณติดกับกับในเรื่องที่มันไม่ดี นะคะ ลงทุนผิดประเภท ถูกหลอกถูกโกงเสียอกเสียใจคุณทุกข์ทรมาน นะคะ คุณรอคอยที่จะหลุดพ้น จะหลุดพ้นไหม อ่า travel energy นี้คล้ายๆแบบการหลุดพ้นการสิ้นสุดได้ นะคะ เดินทางไปไหน ให้เดินทางไปไหน โชคลาภ โชคชะตาจะนำพาไป คุณจะออกจากตรงนั้นได้ หรือต้องมีการจบแล้วเริ่มต้น หรือการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการเดินทาง นะคะ คุณจะหลุดไหม อ่า หลุดค่ะ คุณจะเป็นอิสรภาพ ยินดีและดีใจด้วย คุณจะเป็นอิสรภาพ การเดินทางให้โชคนะคะ อำนาจ คุณจะมี คุณจะมี energy มากขึ้น นะคะ คุณอาจจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะคะ เออ แล้วก็โชคดีจะเข้ามาแทน บางคนอาจจะมีโชคมีลาภ บางคนอาจเกี่ยวกับการเดินทางทางไกลต่างประเทศ นะคะ แล้วก็อิสรภาพของคุณกำลังจะมา คุณจะหลุดนะคะ พันธนาการแบบบ่วงกรรมนี้ได้นะคะ power ขึ้นมา ถึงเวลานั้นคุณจะมีพลังงานเอง พลังงานคุณจะมาจากไหน ขอดูซิ สามเดือนไม่เกินหกเดือนนะ พลังงานของคุณจะมาจากการที่คุณนะคะ พยายามหาสิ่งที่คุณขาดหาย มองไปถึงตัวตนของตัวเอง ตัวเองขาด อะไรไปที่ยังไม่เคยทำ นะคะ เพื่อตัวเองนะคะ Self love นะคะ Higher self หาข้อมูลนะคะ หาข้อมูลบางอย่าง คุณกำลังจะ ดีไม่ดีโชคชะตาของคุณอาจจะเจอใครสักคนที่เป็นธาตุลมก็ได้นะที่เข้ามาไกด์คุณบอกคุณแล้วทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนนะคะ เออ เห็นไหม Hermit โชคชะตานำพาหรือว่า ครูบาอาจารย์ของคุณจะช่วยคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เขาเป็นเลขเก้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ดังนั้นจงมีพลังศรัทธา ถ้าเราเจอทุกข์ คุณอย่าไป โทษแบบเธอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลไม่ดีฉันทุกข์ทำไมไม่ช่วย แล้วคุณไม่รู้เหรอว่าคุณใช้เวลาทุกข์แล้วคุณน่ะเป็นคนเรียนรู้ คุณเป็นคนยอมรับให้เรื่องราวมันเกิดขึ้น เพราะคุณรู้ว่า ก่อนที่คุณมาเกิดคุณคุณแบบขีดไว้แล้วคุณจะมาเจอปัญหานี้ ดังนั้นคุณเป็นผู้เลือกที่จะถูกกระทำ นะคะ ดังนั้นการที่คุณเลือกที่จะถูกกระทำคุณจะต้องเอาบทเรียนจากความล้มเหลวมาก่อน นะคะ อย่าเพิ่งโทษอะไร เพราะไม่มีใครช่วยคุณได้ นอกจากคุณจะสำนึกแล้วก็ขอความช่วยเหลือ แล้วก็เออยอมรับคิดเปลี่ยนแปลงปรับตัว ปรับปรุง คิดบวก นะคะ นี่เขาจะนำทางคุณ เห็นไหม คุณจะหลุดพ้นเก้าถ้วย ความสุขความสมหวังจะเข้ามาแทนนะคะ นี่เป็นพลังบุญของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ เอาละค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ขอดูว่า สปิริตที่ดี หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางแถวนั้นของคุณ อยากให้คุณทำอะไรไหม อ้าว ไปเลยค่ะ <laughs> อธิษฐาน บางคนก็ไปอธิษฐานมาแล้วหรือไหว้ อ่า ให้คุณอธิษฐาน นะคะ กับเจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังจะไปไหว้ นะคะ เพียง สาธุ บางคนก็เป็นองค์ องค์ของพระศิวะขึ้นมานะคะ บางคนเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ แบบนั่นมากเลยอยู่กับคุณนะคะ รอให้คุณเชื่อมต่อ รอให้คุณ อธิษฐานถึง นะคะ แสงสว่างมาแล้วนะคะ สาธุ นี่คือ energy เจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณตอนนี้บอกคุณเลยว่า คุณกำลังจะได้รับแสงสว่าง นะ ให้คุณเชื่อมต่อ ให้คุณพูด ให้คุณระลึกถึง ทำสมาธิก็ได้นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านหรือว่าที่คุณนับถืออยู่แล้ว นะคะ อืม ดังนั้นหาความสว่างให้ได้ นะคะ เชื่อมต่อ พังบางคนเป็นพระพิฆเนศ บางคนก็ไปอะไรนะ เอ่อมีเศียรของท่านหรือว่าไปเป็นแบบเป็นสายรับรับขันรับครูพ่ออะไรนะพ่อแก่หรืออะไรอย่างเงี้ยหมอโบก็ไม่รู้เนาะ อ่าหลายคนหลายท่านเป็นพระพิฆเนศเป็นพระศิวะมาเลยโดยตรงนะคะช่วงนี้ช่วงของการแบบ อ่า คุ้มครองหรือว่าปราบภัยอันตรายบางคนก็เป็นศาสตร์จีนก็มีนะ บางคนเป็นศาสตร์จีน เออ เอาละค่ะก็ขอให้คุณโชคดีให้คุณผ่านพ้นนะคะกับมรสุมชีวิตของคุณได้ในช่วงนี้นะคะเอาแหละถ้าเราไม่เรียนรู้นะคะเราก็ไม่มีปัญญาญาณขอให้ทุกคนโชคดีนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเลิฟๆค่ะ